ครับ ยำให้เจ้านี่กหมูเข้าหำ บ่มา บ่มาเกาไปขอแล้วแห้วก็บ่ลั่น มัน เหมือนนานมาเตียงไง แห้งหายลวก เหมือนนั้นลักมาจ่อยอะเตียงนึงเนี่ย ลักเข้ามาเตียง มันหกเจ็ดวันมัน เข้ามาเตียง มันบันบันใส่แห้วไว้ปุ่น แห้วไอ้สลิงนั่น ลวก นี่ ยังไม่ได้ผลยาเตียนี่ รอเงินนั่นน่ะ ไอ้กี่ทันน่ะ ได้ไปได้บ่ฮู้ ห้าสองหก นี่ ผลยามันนี่แล้วก็แล้วลอย ตัดบนปุ่นแหมปลูกแหม ปลูกไว้คุดปีหน้าปุ่น ปีไหนปุ่น <coughs> ครับ เดี๋ยวก็เดินทางกลับบ้านกัน เดี๋ยวนี้ก็อึมครึมเลยบรรยากาศผู้ดู ฝนตก ฝนตกมาเจ้า เมื่อคืนก็บ่ตก ครับไปบ้านกัน ทางกัน รถเสียงไว้นอกปุ่น มาบ่ได้ มื่น ที่ดินเหนียว ที่ดินติด โนกวง ไปเดินมาอย่าง นี่ห้างเขานี่ <coughs> กระติกไปนี่นี่ ติกน้ำกิน ได้หัวอยู่แล้วเอาไป เดินทางไปบ้านกันกลับบ้านกัน นี่ก็ให้เขา เนี่ยหมดตันนี่ โยงอุก มันมีทุน ครับ ทุนทรัพย์ นี่นี่ แย่แก ยืมเงินเขาส่งหนี้ส่งสินนู้นไง ยืมกับทรายเด้อดอกร้อยละ ห้าละสิบ แค่อาทิตย์เดียว ดูหญ้านี่งามอย่างนี้ หญ้างามแต่งามหวาน เนี่ยหนตัง ตังมาให้อ่ะ นี่ข้าวโพดเขา ไหนโหมันอย่ามากินเนี่ยหมูนี่นะ ถ้ามันแก่ๆมันน้อยเถอะ นี่ข้าวโพดมันหนุ่มพักน้อยอยู่ อืม อืมพักน้อยอยู่ ถ้ามัน แก่ๆหมุยดำแล้วเถอะ อย่ามาเอาอ่ะห่าน่ะ มันหู้ มันหู้ดี ไอ้ห่าปากบึ้นนั่น อย่างมันนักบ่ใจหมูมาเดียว แต่ก่อนมันจะมีอ่ะ มาเดียวแพ้ได้แพ้ว่าอ่ะ นี่ก็จะลุหม้อตัง ตัง ข้าวโพดเจ้ากี้เนาะ มันจ่อน้อยอยู่นะหมูมันบ่มากินเดียว ขอเลย อืม หมูแดงอยู่ อ๋อหมูดำเถอะมาหานี่หูดี นี่มันหมูแดงอยู่ ผมโกนปัดโกนตัวข้าวโพด <coughs> ตังนี่ก็ ตัดแล้ว อุกมาให้มา อุกเร็ว ก่อนมันอยู่ไหนนี่นี่หมูเรานี่นี่ นี่ เราเขานี่นี่ นอนน้ำมัน มันมีหนองนี่ฮั่น เดี๋ยวนี้มันบ่มี มันไปมาไปมาลัดมา บ่มีข้าวโพดบ่แก่เตี้ย นี่เจ้านี่ก็เริ่มแก่แล้วนี่น้อยเถอะ มา รอมันแก่ๆน้อยเถอะ บ่กี่วันน่ะมาหยามแน่ โอ้หาย ก่อนมากินหมูนี่เบ้อเบ้อนี่ แล้วไปซื้อลัดนี่ ผมซิมคำแล้วลูกปุ่นมา ผู้ไผ่ ยิงหมดได้มัน ให้ลูกย่อย ถูกมันก็บ่ตายบ่ยิงกำ เลยเข้าไว้ปุ่นขึ้นบนปุ่น เป็นสามสี่ตัว นี่เห็นน้อยเด้อหมา ปวดเจ้านี่นะ จะลัดเรานี่นี่หมา นี่ ลัดเรานี่หมาขึ้นนี่ กิน <coughs> มีตังเจ้านี่มันก็มาคุยตัวนี่ มาลักใจหลายเตี่ยแล้วนี่ ก็ตังนี่ ไอ้หานี่มันติดหน่อย ลวก เจ้าของมาย่ำมากานี่ เอาเด้อครับสำหรับคลิปนี้ขอจบลงที่ก่อนเด้อครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมเจม ช่วยดูช่องเสกสรร ชาแนลเด้อครับขอฝากด้วย ขอบคุณครับบ๊ายบาย